สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Achi Studio วันนี้จะมาพาถักใบโคลเวอร์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีดังต่อไปนี้นะคะ ส่วนไหมแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ไหมอะไรก็ได้นะคะ ส่วนในคลิปนี้จะใช้เป็นเชือกฟอกค่ะ เริ่มต้นถักให้ขึ้นโซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วถัก C เลื่อนห่วงลงที่โซ่แรกนะคะ เสร็จแล้วก็ถักขึ้นโซ่ขึ้นไปอีกสิบหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็นับลงมา ห้าโซ่นะคะ ถัก ที อาร์ ลงในหลักที่ห้าค่ะ ที อาร์ คือการพันหัวเข็มสองครั้งแล้วปลดไหมทีละสองห่วงค่ะ หลักถัดไปถัก ที อาร์ เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งแล้วปลดสอง ปลดสองนะคะ หลักถัดไปถัก F ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดสอง ปลดสอง แบบนี้นะคะ หลักถัดไปถัก T ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดลอดห่วงสามห่วงบนเข็มนะคะ หลักถัดไปถัก X ค่ะ หรือควักธรรมดา หลักสุดท้ายนะคะ ถัก C ลอดห่วงค่ะ แล้วสุดท้ายจิ้มเข็มลงไปในห่วงที่เราล็อกไว้ตอนแรกนะคะ แล้วถัก C เลื่อนห่วง แบบนี้ค่ะ เสร็จใบแรกแล้วนะคะ ใบที่สองเหมือนเดิมค่ะ ถักขึ้นโซ่สิบโซ่ แล้วถัก ที อาร์ ลงในหลักที่ห้าเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปแล้วก็ปลดทีละสองห่วง สองห่วง สองห่วงแบบนี้ค่ะ หลักถัดไปถัก ที อาร์ เหมือนเดิม พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วปลดทีละสอง หลักถัดไป F นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดลอดผ่านสองห่วง สองห่วง หลักถัดไป T ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลอดผ่านทั้งสามห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็หลักถัดไป ถัก X หลักถัดไปนะคะ เป็นการถัก C เลื่อนห่วงเหมือนเดิม แล้วแทงเข็มลงไปในห่วงที่ล็อกไว้ตอนแรก C เลื่อนห่วงค่ะ แล้วขึ้นโซ่สิบ ทำแบบนี้จนครบสี่ใบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะ C เลื่อนห่วงเหมือนเดิม แล้วแทงเข็มลงในห่วงที่ล็อกไว้ ถัก C เลื่อนห่วงค่ะ จากนั้นให้แทงเข็มลงในหลักแรกนะคะ ของกลีบแรก ถัก C เลื่อนห่วง หลักถัดไป ถัก X หลักถัดไปถัก T นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลอดผ่านทั้งสามห่วงค่ะ หลักถัดไป F พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ควักไหมแล้วลอดผ่านทีละสองห่วง แบบนี้นะคะ หลักถัดไป ที อาร์ พันหัวเข็มสองครั้ง ลอดผ่านทีละสองห่วง สองห่วง แบบนี้ค่ะ หลักถัดไป ที อาร์ เหมือนเดิม ถึงตรงนี้นะคะ ถักโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้ว C เลื่อนห่วงลงในหลักสุดท้ายนะคะ จากนั้น ถัก C เลื่อนห่วงลงมาทั้งหมดหกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แทงลงไปในหลักที่ล็อกไว้นะคะ เสร็จใบแรกแล้วนะคะ ใบที่สองค่ะ เหมือนเดิม ถัก C เลื่อนห่วงลงในหลักแรก ถัก X ในหลักที่สอง ถัก T ในหลักที่สามค่ะ ถัก F ลงในหลักที่สี่ ถัก ที อาร์ ลงในหลักที่ห้า หลักสุดท้าย ถัก ที อาร์ แล้วถักโซ่สาม เหมือนเดิม C เลื่อนห่วงลงในหลักสุดท้าย แล้วถักเลื่อนห่วงลงมา หก หลัก ทำแบบนี้เหมือนเดิมจนครบทั้งหมดสี่ใบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะถึงใบที่สี่แล้วนะคะ ถัก C เลื่อนห่วงลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกแทงลงในห่วงที่ล็อกไว้ จากนั้นนะคะ ถักโซ่หนึ่งล็อกไว้ค่ะ แล้วก็นับขึ้นไปสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับลงมาห้าหลักนะคะ แล้วถัก X ลงในหลักที่ห้า ถักลงตรงข้างหลังกระดูกงูแบบนี้นะคะ ถักลงตรงหลังกระดูกงูแบบนี้ลงมาหกหลักนะคะ พอถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะถัก ซี เลื่อนห่วง จบงานค่ะ ดึงไหมแล้วตัดไหมได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บไหมค่ะ แทงไหมลงไปข้างหลังแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ